ที่แล้วนะครับ ก็ เปิดเข้าตรงหนองมีรถผ่านเยอะ
เอ่อประมาณแสนประมาณประมาณ
ปัจจุบันกรมทางหลวงกำลังดำเนินงานก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรอย่างต่อเนื่องซึ่งการก่อสร้างงานโยธาแบ่งออกเป็นสี่สิบสัญญาปัจจุบันแล้วเสร็จยี่สิบสี่สัญญาผลงานการก่อสร้างงานโยธาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืบหน้ากว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้มีการลงนามสัญญาการให้เอกชน Operation and Maintenance โอ แอนด์ เอ็ม โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาหารจัดการจราจรอัจฉริยะเป็นต้นสำหรับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชเวหมายเลขเก้าบางปะอินบางพลีระยะทางถึงด่าน เก้าจุดห้า กิโลเมตรหรือเข้าจากทางเชื่อมต่อบริเวณถนนกาญจนาภิเษกทิศทางจากบางบัวทองระยะทางถึงด่าน สิบสอง กิโลเมตร และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและยังเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินบุรียังสามารถไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินเข้าสู่อำเภอเมืองสระบุรีได้อีกหนึ่งทิศทาง
ครับช่วงปีใหม่เราวางแผนว่าเราจะเปิดมอเตอร์เวย์นะครับเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา ช่วงเดินทางออกนะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาถึง สามสิบเอ็ด ธันวา คือจะเปิดเวลาตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับเวลาที่วางไว้เบื้องต้นนะครับ ส่วนขากลับกทมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกราถึงวันที่สี่มกราคือรวมระยะเวลา ช่วงเทศกาลประมาณเจ็ดวันนะครับก็เวลา หกโมงถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือสามทุ่มนะครับในกรณีที่ที่ที่วางแผนไว้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่มิตรภาพเนี่ยยัง รถติดสะสมระบายรถไม่หมดเนี่ยเราก็จะเพิ่มระยะเวลาเปิดให้จนกว่าการระบายรถจากมิตรภาพ หมดนะครับจากจุดหนองสลายนะครับจาก ศูนย์พักพิงสุนัขนะครับทางเข้ารับแยกแยกหนองสลายตรงตรงสะพานต่างระดับตรงนั้นนะครับแล้วก็มาลงที่ บรรจบที่สายสองศูนย์หนึ่งสายสีคิ้วชัยภูมินะครับตรงตรงที่จะก่อสร้างด่านเก็บเงินนะครับระยะทางก็ประมาณสามสิบหกกิโลเมตรนะครับ ก็เป็นทางยกระดับสิบหกกิโลเมตรทางลาดยี่สิบกิโลนะครับจากสถิติของการเลือกตั้งที่ผ่านมา ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากนะครับก็ประมาณสักเราคาดว่ารถปกติเนี่ย จราจรปกติประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คันต่อวันนะครับ แต่ว่าช่วงเทศกาลเนี่ยปริมาณรถจะเพิ่มขึ้น ประมาณสัก สี่ถึงห้า เท่านะครับ ประมาณสัก แสนถึงแสนสองนะครับ ถึงแสนสองหมื่นคัน โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยส่วนมากก็จะไม่บางครั้งก็ประชาชนไม่กลับบ้านอาจจะเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ ทำให้ประชาชนเนี่ย เดินทางไปทั้งขาเข้าขาออกนะครับ ปริมาณจราจรก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับ